ขยันแทบตายแต่ไม่มีใครเห็นค่าทำโอทีทุกวัน แต่เงินเดือนเท่าเดิม ขยันจนแทบไม่ได้พัก แต่ทำไมไม่เติบโตสักที นั่นไม่ได้แปลว่า แกไม่เก่ง แต่แกอาจจะพลาดบางอย่างไป ซึ่งวันนี้อ้อยมี how to มาฝากเพื่อแก้ปัญหานี้กันค่ะ หนึ่ง. ลองสร้าง personal brand ของตัวเองขึ้นมา เพราะถ้าวันนี้คุณอยากเติบโตมันจะไม่ใช่เรื่องของความขยันเพียงอย่างเดียว แต่ต้องขยันให้ถูกจุด พาตัวเองไปอยู่ในที่ที่ใช่ ด้วยการฝึกทักษะใหม่ๆ ลงมือทำในสิ่งที่ท้าทาย อย่าให้คุณค่าของคุณขึ้นอยู่กับตำแหน่งในออฟฟิศเท่านั้น สอง. ความขยันจะทำให้แกแค่อยู่รอดในออฟฟิศเท่านั้น แต่ความฉลาดในการทำงานจะทำให้แกเติบโตในสายงานของแก แกเคยเห็นไหมที่บางคนอ่ะเขาไม่ได้ทำงานเก่งอะไร แต่เขา present เก่ง เขาพูดเก่ง เขาใช้ปากในการทำงาน แล้วคนกลุ่มเนี้ยเขาเป็นคนที่เจริญเติบโตทางด้านหน้าที่การงานมาก แล้วแกเป็นคนที่ทำงานเก่งมาก แกจะไปกลัวอะไรวะ แกก็แค่เสริมทักษะที่แบบทำให้แก present ตัวเองกับหัวหน้าได้ present งานของแกกับเพื่อนร่วมงานได้อะแล้วแกคิดดูดิ คนคนหนึ่งอะทำงานแค่ปากแต่ไม่ได้เก่งงาน แต่แกทั้งเก่งงานแล้วก็ทำงานเก่ง แกจะไปยอมแพ้ทำไมสู้ๆนะ แล้วข้อที่สามอย่าทำงานหนักไปวันๆแต่ต้องทำงานหนักอย่างมีเป้าหมาย แล้วอย่าไปทุ่มเทชีวิตทั้งชีวิตให้กับบริษัท เพราะวันหนึ่งอะถ้าเราทำงานให้กับบริษัทไม่ได้เกิดโรคร้ายอะไรไป บริษัทเขาก็หาคนใหม่มาทดแทนแต่สุขภาพจิตของแกที่เครียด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 จากคน toxic ในที่ทำงาน หรือวงจรอุบาทว์อะไรที่แบบแกไม่ชอบในที่ทำงานอะ แล้วแกสุขภาพจิตเสียมันก็ต้องมาประเมินอีกทีนึงว่ามันคุ้มค่ากันหรือเปล่าสุขภาพจิตกับสุขภาพกายที่เสียไป